คุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องของโรคไข้เลือดออกแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่หลายภาคส่วนให้ความสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการขจัดความยากจน
ครับ
เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนนะคะอย่างในพื้นที่จังหวัดแพร่เองค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านลงพื้นที่ไปพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อจะติดตามการปฏิบัติงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามแผนติดตามครัวเรือน ThaiQM และ TPMAP ค่ะ นายสมหวังพวงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะท่านลงพื้นที่ติดตามการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดแพร่ตามแผนติดตามครัวเรือนจากฐานข้อมูลระบบ ThaiQM ซึ่งเป็นฐานข้อมูลการจัดเก็บและบันทึกข้อมูลตามปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนครั้งนี้ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายยุทธภูมิใจกุมบ้านเลขที่ หกสิบเจ็ด หมู่ที่ สอง ตำบลทุ่งแค้ว อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ค่ะ ซึ่งได้รับการช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านและห้องน้ำให้แก่ครอบครัวผู้ด้อยโอกาสที่มีฐานะยากจนและเป็นคนดีของสังคมของเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ค่ะ
ทั้งนี้ครับศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดแพร่ได้มุ่งแก้ไขและก็ขจัดความยากจนในห้ามิตินะครับประกอบด้วยมิติด้านสุขภาพมิติด้านความเป็นอยู่มิติด้านการศึกษามิติด้านรายได้โดยจากข้อมูลเมื่อวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับสรุปความก้าวหน้าของการช่วยเหลือครัวเรือนในระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาแบบชี้เป้าหรือว่า ที พี แมป ทั้งห้ามิติในแปดอำเภอเนี่ยนะครับพบว่ามีประชาชนต้องการความช่วยเหลือทั้งหมด สามพันสามร้อยเก้าสิบสอง ครัวเรือนนะครับได้รับความช่วยเหลือแล้ว สามพันสามร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือนคิดเป็นร้อยละเก้าสิบเก้าครับก็คงเหลืออีกประมาณร้อยสามสิบสาม ครัวเรือนเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ครบทั้งห้ามิตินะครับเพื่อที่จะลดปัญหาความเหลื่อมล้ำและก็ความยากจนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ